สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะวันนี้ adpok ก็จะพามาไขข้อสงสัยกันนะครับระหว่างซื้อโน๊ตบุ๊กกับคอมประกอบแบบเนี้ยต้องเลือกซื้อยังไงนะครับเพราะว่าบางคนโอ้โหโน๊ตบุ๊กราคานี้ไปซื้อคอมประกอบดีกว่าได้สเปคแรงกว่าด้วยระบายความร้อนดีกว่าด้วยบางคนบอกอุ้ยซื้อคอมประกอบทำไมพกพาก็ไม่ได้แล้วสรุปอะไรมันแบบดีกว่ากันทำไมมันเลือกยากขนาดนี้นะครับเดี๋ยวป๊อกจะพามาไขข้อสงสัยถ้าให้ adpok เลือกณตอนนี้นะครับตอนเนี้ย adpok จะเลือกอะไรระหว่าง คอมประกอบกับโน้ตบุ๊กตอนนี้ adpok เลือกเป็นคอมประกอบนะครับแต่มันมีเหตุผลแล้วถ้าเป็นช่วงมหาลัยถามว่า adpok เลือกอะไร adpok เลือกโน้ตบุ๊กเอาล่ะเดี๋ยว adpok จะพามาเล่าประสบการณ์แล้วกันนะครับทำไมช่วงเรียนมหาลัยเนี่ย adpok ถึงเลือกเป็นโน้ตบุ๊กนะเพราะว่า มหาลัยนะครับเวลาเราไปเรียนเนี่ยบางทีอาจารย์บอกอ่ะเอาโน้ตบุ๊กมาด้วยนะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมีสอนใช้โปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้หรือว่าอ่ะเอาโน้ตบุ๊กมาด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์จะพาพิมพ์งานนั่นโน่นนี่มันต้องใช้โน้ตบุ๊กเอ้าแล้วใครที่ไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กทำไงก็ไปต้องไปนั่งข้างเพื่อนแล้วก็แบบลำบากเพื่อนอีกแล้วก็เวลาทำงานกลุ่มนะครับบางทีเรานัดกับเพื่อนว่าเอ้ยเราเดี๋ยวเราไปร้านกาแฟนะเดี๋ยวเราไปห้องสมุดนะเอาโน้ตบุ๊กมาด้วยจะได้ช่วยกันค้นหาข้อมูลจะได้ช่วยกันตัดต่อวิดีโอมันจะได้ง่ายแล้วคนที่ไม่มีโน้ตบุ๊กทำไงก็ต้องไปนั่งกับเพื่อนแล้วก็ไปผลัดกันใช้กับเพื่อนหรือบางคนเรียนมหาลัยเหมือนกันแต่เขาคิดว่าโน้ตบุ๊กมันจะเป็นเอาคอมตั้งโต๊ะก็ได้อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนแล้วนะครับคือมันไม่ได้มีอะไรดีที่สุดนะครับโน้ตบุ๊กก็ไม่ได้ดีที่สุดคอมพิวเตอร์ประกอบก็ไม่ได้ดีที่สุดมันขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของเรามากกว่าหรือว่าในวัยทำงานถ้าลักษณะงานของเราเนี่ยต้องไปคุยกับลูกค้าบ่อยเปลี่ยนสถานที่ทำงานบ่อยๆโน้ตบุ๊กมันก็ดีที่สุดใช่ไหมกับลักษณะงานของเราแต่ถามว่าข้อเสียมันมีไหมข้อเสียก็มีนะครับข้อดีก็มีข้อมีอย่างที่ผมบอกไปมันสะดวกต่อการเอาไปเรียนสะดวกต่อการใช้งานนะครับแต่มันก็มีข้อจำกัดหนึ่งเลยการที่เราจะอัปเกรด CPU อัปเกรดการ์ดจอ อัปเกรดชุดระบายความร้อนซึ่งมันยากมากๆอันนี้คือข้อจำกัดและมันอัปเกรดอะไรได้บ้างส่วนใหญ่ก็จะอัปเกรดได้แค่แรมแล้วก็ SSD แค่นั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบระบายความร้อนนี่คือยากนะผมจะไม่สู้ในเรื่องของคอมประกอบอันนี้คือข้อสังเกตแต่ถ้าลักษณะการใช้งานของเราเนี่ยเน้นสะดวกพกพาง่ายทำงานนอกสถานที่ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดตามที่ผมบอกไปมันก็ไม่มีส่วนที่จะทำให้เราตัดสินใจไปเอาคอมประกอบใช่ไหมล่ะเพราะว่าลักษณะการใช้งานของเราเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้งานนอกสถานที่กลับกันพอ adpok เรียนจบมหาลัยปุ๊บแล้ว adpok ทำงานแล้วงาน adpok เนี่ยที่ออฟฟิศก็มีคอม อยู่แล้ว adpok ก็ไม่ได้ที่จะต้องไปทำงานนอกสถานที่บ่อยๆ adpok ก็เลยเลือกที่จะ ซื้อคอมประกอบข้อดีของคอมประกอบหนึ่งเลยคือเราสามารถเลือกสเปคได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น CPU เมนบอร์ดการ์ดจอแรม SSD ความจุระบบระบายความร้อนเคสคอมพิวเตอร์เลือกได้ทุกอย่างแต่ถ้าโน้ตบุ๊กแทบจะเลือกไม่ได้เลยเขาจะประกอบมาให้เสร็จสรรพแล้วเราก็แค่ต้องเลือก CPU การ์ดจอ แรม SSD หน้าจอกี่เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ยเองนะครับเลือกให้มันเหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็ในส่วนของ body การดีไซน์ต่างๆแล้วก็เลือกอีกทีหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าเลือกซื้อโน้ตบุ๊กทุกวันนี้คือมันยากมากนะโน้ตบุ๊กมีหลายยี่ห้อแล้วก็ซอยรุ่นย่อยไปอีกนะครับแต่ละรุ่นความแรงการ์ดจอก็ไม่เท่ากันนะครับในเรื่องของวัตต์ของการ์ดจอตัวนี้วัตต์ของการ์ดจอ75 วัตต์แต่อีกเครื่องนึงวัตต์การ์ดจอ140 วัตต์อ่ะแน่นอนว่าถึงแม้การ์ดจอจะรุ่น 4050 เหมือนกันแต่ตัว 150 วัตต์ 140 วัตต์เนี่ยมันแรงกว่าเพราะว่ามันกินไฟเยอะกว่าแล้วก็ในส่วนของ CPU Notebook เนี่ย CPU บางรุ่นได้ core และ thread เท่านี้พอขยับตัวเลขไปแค่ 1 หน่วยเท่านั้นแหละได้ core และ thread ที่เยอะกว่าแบบเนี้ยซึ่งมันเลือกยากมากๆเลยนะครับถ้าใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊กอยู่อ่ะเข้าเรื่องการขายเฉยเลยนะครับเอาล่ะถ้าใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊กอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อยังไงนะครับก็ทักมาหา adpok ได้เลยนะครับเพราะว่าร้าน adpok เนี่ยมีโน้ตบุ๊กจัดจำหน่ายนะครับมีทุกงบมีทุกแบบอยากได้แบบไหนจัดให้ได้หมดนะครับมีเก็บเงินปลายทางลงวินโดว์ลงเกมให้พร้อมใช้นะครับของใหม่มือหนึ่งทุกชิ้นกลับมาในส่วนของเรื่องคอมประกอบนะครับข้อดีคือเราสามารถเลือกได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเลือกในส่วนของชุดระบายความร้อนด้วยน้ำหรือว่าจะเลือกเป็นชุดระบายความร้อนด้วยลมสามารถเลือกได้หมดนะครับสามารถอัปเกรดได้แทบจะทุกอย่างเลยเพราะมันถอดได้หมดไม่ว่าจะเป็น CPU เมนบอร์ดแรมการ์ดจอชุดระบายความร้อนด้วยน้ำคือจัดการได้แทบทุกอย่างแต่ข้อเสียถามว่ามันมีอะไรบ้างหนึ่งเลย ใหญ่พกพายากแต่มันก็มีทางเลือกนะพวกเคสเล็กๆ ITX เนี่ย แบบหิ้วกระเป๋าเนี่ยไอ้ป๊อกก็เคยประกอบแต่ที่ถึงแม้ว่ามันจะพกพาได้เราก็ต้องมีหน้าจอใช่ไหมหน้าจอวางแล้วก็มีเมาส์มีคีย์บอร์ดมันก็จะพกพายุ่งยากจุกจิกในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพถ้าเทียบในงบเท่ากันอย่างเช่นคอม 30,000 บาทเทียบกับโน้ตบุ๊ก 30,000 บาทการ์ดจอโน้ตบุ๊กในงบ 30,000 บาทอาจจะได้สักประมาณ 3050 Ti หรือว่าอย่างเก่งได้ 3060 แต่ก็อยู่ที่จำนวนวัตต์ด้วยบางทีวัตต์ของการ์ดจออาจได้ 3060 ก็จริงอาจจะได้แค่ 75 วัตต์แต่ถ้าเทียบกันถ้าเป็นคอมประกอบช่วงนี้ถ้างบ 30,000 น่าจะได้สักประมาณ i5 Gen 13 การ์ดจอ 4060 แรม 16 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบริโภคไฟมันก็สามารถกินไฟได้เยอะกว่ากินไฟเยอะกว่าก็แรงกว่าแล้วก็ในส่วนการระบายความร้อนก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าการจัดการต่างๆแน่นอนว่าในงบที่เท่ากันคอมประกอบมันก็แรงกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเทียบในเรื่องของความสะดวกสบายในการพกพาสะดวกสบายในการทำงานโน้ตบุ๊กก็จะตอบโจทย์กว่าเป็นยังไงบ้างครับพอจะเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าระหว่างคอมประกอบกับโน้ตบุ๊กมันต่างกันยังไงไม่มีอะไรดีกว่าด้อยกว่านะครับมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราเอาไปใช้งานแบบไหนมากกว่านะครับส่วนถ้าใครสนใจสั่งคอมประกอบหรือว่าโน้ตบุ๊กก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับสามารถทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะผมจัดให้ตามงบประมาณจัดให้ตามความต้องการนะครับมีเก็บเงินปลายทางมีประกันการขนส่งให้มีทีมงาน IT Support มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆตัดสินใจกันได้หรือยังครับว่าจะเลือกซื้อคอมประกอบหรือว่าโน้ตบุ๊กถ้ายังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยก็สามารถทักมาปรึกษาสอบถามได้ที่เพจ adpok จัดสเปคคอมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ